สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนมาพบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ ครูป้อมนะคะจะพานักเรียนไปรู้จักบทเรียนเรื่อง ไตรยางศ์สร้างคำนะคะ ไปดูกันสิคะว่า ไตรยางศ์คืออะไรที่ครูพูดอยู่เนี่ย ไตรยางศ์เนี่ยค่ะ สะกดยังไง มีตัวอะไรบ้างโผล่ออกมาแล้วนะคะ ไตรยางศ์มีสระไอ ตอเต่า รอเรือ ยอยักษ์ สระอา งองู สอศาลาการันค่ะ ดูตัวสีชมพูให้ดีนะคะ นักเรียนนะคะต้องสังเกตดีๆนะคะคำว่าไตรยางศ์เนี่ยต้องสอศาลาการันนะคะ ไม่ใช่คอควายนะคะ เพราะว่าไตรแปลว่าสามนะคะ ยางแปลว่าหมวดหมู่ คำนี้นะคะมีความหมายว่า อักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นการจัดแบ่งพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ ที่เราได้ท่องกันมาเนี่ยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ มาลำดับด้วยเสียงนะคะ ก็คือมาจัดแบ่งออกเป็น3หมู่ตามเสียงสูง เสียงกลาง และเสียงต่ำ ได้3หมู่ด้วยกันนะคะ เราไปรู้จักแล้วก็ไปทบทวนกันเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่คืออักษรสูง อักษรสูงเป็นอักษรกลุ่มแรกนะคะ มี 11 ตัว เราเคยท่องกันหรือยังนะ เราจำได้ไหมว่าเราท่องยังไง นี่เป็นเทคนิคการท่องจำของคุณครูป้อมเองนะคะ คุณครูใช้มาว่า อักษรสูงเนี่ยมี 11 ตัว เราต้องท่องอย่างนี้นะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เอาละค่ะ ทำไมเราถึงต้องท่องด้วยล่ะคะ เพราะเราจะต้องการให้เราเนี่ยจดจำพยัญชนะ 11 ตัวนี้ให้ได้ไงคะ เราก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไป แต่ครูขอแนะนำเทคนิคนี้นะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ไหนลองท่องพร้อมกันดิคะ ผี ฝาก ถุง ข้าวสารให้ ฉัน เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เอาละค่ะ เมื่อสมองของเราจดจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนึกภาพแทนที่ขึ้นมาทันที ให้เรานึกถึงพยัญชนะต้นเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่าผี เราจะนึกถึงผอผึ้งนะคะ คำว่าฝากเราจะนึกถึงฝอฝา คำว่าถุงเราจะนึกถึงถอถุงและตัวที่เสียงเหมือนถอถุงคือถอฐานนะคะ แล้วก็คำว่าข้าวเราจะนึกถึงขอไข่และขอขวด คำว่าสารเราจะนึกถึงสอสอสอนะคะ ไม่ใช่สอสอนะคะ ก็คือสามสอคือสอเสือสอฤาษีและสอศาลานะคะ ต่อไปคำว่าให้นะคะ เราจะนึกถึงหอหีบนะคะ ต่อไปคำว่าฉันเราจะนึกถึงฉอฉิ่งนะคะ เอาละค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันสิคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เอาละค่ะ เราจำได้แล้วนะคะ ตัวอักษรก็เลยเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเราบรรลุแล้วนะคะ อักษรสูง ต่อไปไปดูอักษร กลาง เอาละค่ะ อักษรกลางเนี่ยมี9ตัวนะคะ นักเรียน อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่า นักเรียนเนี่ยจำได้แน่นอนนะคะ มี9ตัวแค่นี้เอง แล้วก็จำแบบนี้ค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ทำไมเด็กตาย2ครั้งล่ะคะ เพราะคุณครูอยากให้นักเรียนจำ ดอ ชะดา กับตอปะตักด้วยนะคะ เอาละค่ะ อีกครั้งนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง นะคะ คำว่าไก่ เราจะนึกถึงกอไก่ คำว่าจิก เราจะนึกถึงจอจาน คำว่าเด็ก เราจะนึกถึงดอเด็ก คำว่าตาย นึกถึงตอเต่า นะคะ และคำว่าเด็กอีกตัวหนึ่ง เราจะนึกถึงตัวที่เสียงเหมือนดอเด็กคือ ดอชะดา คำว่าตาย มีเสียงตอ ก็คือตอปะตัก เสียงเหมือนตอเต่าจำให้ดีนะคะ เขาหัวแตกเหมือนกัน แตกบนกับแตกล่าง ตอปะตักจะมีสองหยักนะคะ ส่วนดอชะดาจะมีหยักเดียวนะคะ จำให้ดีนะคะ เวลาไปเขียนนะคะ แล้วก็เสียงเขาก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คำว่าบน เราจะนึกถึงบอใบไม้ คำว่าปาก เราจะนึกถึงปอปลา คำว่าโอ่งเราจะนึกถึงออ่างค่ะ รวมกันนะคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ทั้งหมด 9 ตัวนะคะ นักเรียนไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนจำอักษรสูงและอักษรกลางให้ขึ้นใจนะคะ ที่เหลือนะคะก็คืออักษรต่ำ ลองเอา 9 มาบวกกับ 11 สิคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตัก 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 มันจะได้ 20 พอดี แล้วลองเอา 44 มาลบกับ 20 สิคะ เหลือเท่าไหร่ แตนแตนแตน มันจะเหลือเท่ากับ มันจะเหลือเท่ากับอักษรต่ำนะคะ คุณครูจะแยกอักษรต่ำออกเป็น2ชนิดย่อยๆนะคะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ ที่เหลือทั้งหมด 24 ตัวนี้นะคะ แบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว 10 ตัว เราจะท่องอย่างนี้นะคะ อักษรต่ำเดี่ยว งูใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก อีกครั้งนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก โอเคนะคะ งูใหญ่ นอนอยู่ที่ไหนคะ อยู่ณริมวัด อย่าลืมคำว่าณนะคะ ณริมมาแล้วริมวัดนะคะ ก็คือวัดโมลีโลกนั่นเองค่ะ ทั้งหมดมี 10 ตัว เมื่อเราจำคำว่างูได้แล้ว เราจะนึกถึงงองูนะคะ ถ้าคำว่าใหญ่ เราจะต้องนึกถึงยอหญิงนะคะ เป็นหญิงใหญ่ค่ะ คำว่านอน เราจะต้องนึกถึงนอหนูนะคะ ส่วนคำว่าอยู่ เราจะต้องนึกถึงยอยักษ์ค่ะ เพราะออ่างอยู่ในอักษรกลางแล้วนะคะ เราต้องนึกถึงยอยักษ์นะคะ คำว่าอยู่ ต่อไปนะคะ คำว่าณ ก็ต้องนึกถึงนอเนนแน่นอนเลยค่ะ ต่อไปคำว่าริม ต้องนึกถึงรอเรือ คำว่าวัด นึกถึงวอแหวน คำว่าโม นึกถึงมอม้า คำว่าลี นึกถึงลอจุฬานะคะ เขาออกเสียงเหมือนตัวอะไรเอ่ย เหมือนลอลิงเลยค่ะ เราอ่านออกเสียงตัวนี้ว่า ลอจุฬานะคะ แล้วก็คำว่าโลกให้นึกถึงลอลิงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาอ่านทบทวนอีกทีค่ะ งูใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลกค่ะ นักเรียนจำได้หรือยังคะ เอาละค่ะ เราไปอักษรต่ำคู่กันเลย อ่านจบหมดแล้วนะคะ เป็นการทบทวน อักษรต่ำคู่ มี 14 ตัวที่เหลือไงคะ เหลือตัวอะไรก็นั่นแหละค่ะ อักษรต่ำคู่ แต่ครูก็มีเทคนิคการท่องเหมือนเดิมนะคะ เผื่อว่านักเรียนคนไหนสนใจอยากจะท่องให้หมดนะคะ พอนึกปุ๊บก็โอ๊ยได้ปั๊บเลยนะคะ เฮียแฟนพี่คงชอบแซวเธอ เฮียแฟนพี่คงชอบแซวเธอ นะคะ คำนี้ก็เป็นคำวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะคะ ก็เฮียแฟนพี่คงชอบแซวเธอ เขาชอบเธอหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ เฮียนะคะ เราจะนึกถึงฮอนกฮูก แฟน เราจะนึกถึงฟอฟัน พี่เราจะนึกถึงพอพาน และก็เสียงพอพานที่มีลมนะคะ ก็คือเสียงพอสำเภานั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าคง เราจะนึกถึงคอควาย คอคน แล้วก็อีกคอหนึ่งก็คือคอระฆังนะคะ ต่อไปคำว่าชอบ เราจะนึกถึงชอช้าง และก็เสียงที่เหมือนชอช้างก็คือชอเชอนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าแซว แซว เราจะนึกถึงซอโซ่นะคะ ส่วนเธอ เธอ เธอเนี่ย เธอเขามี4ตัวอยู่ด้วยนะคะ ก็คือ ทอที่มีลมหมดเลยนะคะ อย่างเช่น ทอทง ทอนางมณโฑ ทอทหาร และทอผู้เฒ่าค่ะ ทั้งหมด 14 ตัวนี้นะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ ครูบอกแล้วว่าจำอักษรสูง อักษรกลางได้ ที่เหลืออักษรต่ำจ้า เอาละค่ะ ผ่านนะคะ เฮียแฟนพี่คงชอบแซวเธอ เอาละค่ะ คุณครูมีอะไรมาให้ทำกันนะคะ ให้นักเรียนหาคำจากภาพนี้นะคะ มาดูค่ะ อุ๊ย หิวจังเลยนะคะ เปิดตู้เย็นไปเจออะไรบ้าง เอาช่วยตอบครูสิคะ คุณครูเจอแล้วค่ะ 1ค่ะ ปลาค่ะ 2 คุณครูเจอกล้วยด้วยค่ะ หิวมากเลย ต่อไปนะคะ คุณครูเจอเหมือนจะไก่อบเลยค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนเจออะไรคะ คุณครูเจอ apple apple แอปเปิลนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูเจอแครอท เอาละค่ะ นักเรียนสังเกตคำว่าแครอทดีๆนะคะ แครอทนะคะ นักเรียนเขียนผิดนะคะ บางคนนะคะ แครอทนะคะ มาจากภาษาอังกฤษต้องเขียนอย่างนี้นะคะ สระแอ คอควาย รอเรือการัน แล้วก็รอเรือ ออ่าง แล้วก็ตอเต่านะคะ แต่นักเรียนชอบเขียนผิดเป็นทอทหาร ต่อไปนักเรียนต้องเขียนใหม่แล้วนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะครูเจอไข่ค่ะ ไม่รู้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็เหมาเป็นไข่ไปแล้วกันนะคะ ต่อไปนมค่ะ เจออะไรอีกนะ เจอเค้กค่ะ เอาละค่ะ เจอแล้วนะคะ ไหนลองเอามาเรียงกันดูซิ มีคำว่าปลา เอาอ่านเลยค่ะ อ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ ครูได้ยินนะคะ เพราะครูมีหูทิพย์ เอาละค่ะ ครูเอาคำมาใส่แล้วนะคะนักเรียน เรียบร้อยแล้วของครูนะคะ มาดูกันสิคะ มาทายกันค่ะ คำแรกคำว่าปลาอยู่ในอักษรใดคะ ครูให้เวลานึกนิดนึง ปลา ท่องว่าไงแล้วเนาะ ท่องว่าไงแล้วเนาะ ปากไงคะ ปาก ก็คือปอปลา ต้องดูอะไรคะ ต้องดูพยัญชนะต้นปอปลาตัวเดียวเลยค่ะ ดูปอปลาตัวเดียวนะคะ ปอปลาอยู่ในอักษรกลาง ใครถูกบ้างคะ ใครถูกบ้างคะ ถูกเก่งมากเลยค่ะ ครูปรบมือให้นะคะ เอาละค่ะ ตัวต่อไปนะคะ คำว่า กล้วยค่ะ อยู่ในอักษรอะไรคะ ช่วยเติมหน่อยสิคะ กล้วยอยู่ในอักษรอะไร ดูกอไก่เป็นหลักเลยค่ะ อยู่ในอักษร กลางเหมือนกันเลย ไก่ไงคะ ไก่อะไรอะ ไก่จิกเด็กตายไง อักษรกลางอะ ต่อไปนี่เลย ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องอะไรมาก ก็ไก่มาแล้วไงคะ อักษรกลาง Apple Apple ออ่างอยู่ในอักษรกลาง คำว่าโอ่งไงคะ เราจำได้ไหม แถบนี้อักษรกลางหมดเลยนะคะ ต่อไปมาดูสิคะ แครอท แครอท อักษรอะไรอะ ที่ไม่มีอยู่ในสูงกับกลางอะ อักษรอะไรอะ ก็อักษรต่ำไงคะ แค ก็คำว่าคง เฮียแฟนพี่คงชอบแต่เธอ คง คงเมื่อกี้ไง รอด รอด นะ ต้องดูพยัญชนะต้นนะคะ ถ้ามีสองพยางค์ต้องดูพยัญชนะต้นด้วยนะคะ พยัญชนะต้นมีคอควายกับรอเรือนะคะ คำว่าแครอทเนี่ย รอเรือก็นึกถึงคำว่าริมสิคะ ริมวัดโมลีโลกนะคะ อยู่ในอักษรต่ำ ต่อไปคำว่าไข่ อักษรอะไรเนี่ย ไข่อะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมีขอไข่ไหมนะ แน่นอนนะคะ อยู่ในอักษรสูงค่ะ ต่อไปนม นอนหนู นอน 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 นอนอยู่ในไหน งูใหญ่นอนอยู่นะ ริมวัดโมลีโลกอ่ะ อยู่ในอักษรอะไร อักษรต่ำนะคะ ต่อไปขอควาย เหมือนแครอทเลยอ่ะ ก็อยู่ในอักษรต่ำ ใครถูกเหมือนคุณครูบ้างคะ เก่งมากค่ะ เราจบแล้วนะคะ เราบอกได้แล้วว่ามันอยู่ในอักษรอะไร อ้าวแล้วไปต่อกันเลยดีไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคนะคะ เอาละค่ะ ประโยคแรกอ่านพร้อมกันค่ะ ในอดีต ประชาชนมักตั้งถิ่นฐานบริเวณริมฝั่งแม่น้ำ คำว่าถิ่นฐานหมายถึงที่อยู่ที่ตั้ง นี่คือประโยคแรกนะคะ ไหนลองบอกคุณครูสิคะว่าคำว่าถิ่นฐานอยู่ในอักษรอะไร ติ๊กตัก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  ถอถอ อักษรสูงค่ะ เก่งมากค่ะ ใครตอบถูกนะคะ ตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ มาดูประโยคที่2ค่ะ อ่านค่ะ เด็กๆไม่ชอบรับประทานอาหารจำเจ ดูตัวสีขาวนะคะ คำว่าจำเจในที่นี้ไม่ใช่กินเจนะคะ เราต้องหมายถึงจำเจหมายถึงซ้ำซากอะค่ะ เด็กๆไม่ชอบหรอกนะคะ ก็เมื่อวานอะกินข้าวหมูแดงแล้วอะ วันนี้มากินข้าวหมูแดงอีก เอาพรุ่งนี้ก็ต้องกินข้าวหมูแดงอีก แบบนี้เขาเรียกว่าจำเจแน่นอนนะคะ ซ้ำซากนะคะ เขาเรียกแบบนี้นะคะ จำเจอยู่ในอักษรอะไรคะ จอจาน ติ๊กตัก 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 อยู่ในอักษร กลางค่ะ เอามาดูประโยคสุดท้ายนะคะ การไหว้เป็นวัฒนธรรมไทยที่ชาวต่างประเทศชื่นชม คำว่าวัฒนธรรมดูวอแหวนนะคะ ที่เป็น ตัวพยัญชนะต้น ครูให้สังเกตพยัญชนะต้นเป็นหลักนะคะ ไม่สังเกตตัวอื่นๆเลยนะคะ ถ้าเป็นคำเดียวกันนะคะ วอแหวน วอแหวน จะอยู่ในอักษรอะไรนะคะ ส่วนคำว่าวัฒนธรรมหมายถึงอะไรคะ ก็หมายถึงสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะนั่นเองนะคะ อะไรที่ไม่ทำความเจริญให้ก็ไม่เรียกวัฒนธรรมหรอกค่ะนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันนะคะ 3 ประโยคนี้ ถ้านักเรียนอ่านได้คล่องนะคะ คุณครูก็จะให้คะแนนเต็มเลยค่ะ ผ่านเลยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ คุณครูขอสรุปความรู้เรื่อง ไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์ที่เรียนไปวันนี้เนี่ย มันเกี่ยวกับอะไร ก็เกี่ยวกับการจำแนกพยัญชนะไทยตามพื้นเสียงของตัวอักษรก็หรือว่าตัวพยัญชนะนั้นๆนะคะ เอาไปใช้ในด้านไหนคะ เราเรียนไปทำไมคะ ก็เราเรียนไปเพื่อใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์ก็คือใช้ในการอ่านออกเสียงคำต่างๆไงคะให้มันถูกต้อง พอเห็นวรรณยุกต์สามัญเอกโทตรีวรรณจัตวาพวกเนี้ยนักเรียนจะผันเสียงยังไงนะคะ แล้วก็ใช้กับการเขียนนะคะ ก็คือใช้การเขียนรูปวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเสียงวรรณยุกต์กับรูปวรรณยุกต์เนี่ยบางครั้งมันก็ อาจจะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในบทต่อไปนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนป.4 ของคุณครูเนี่ยคงตั้งใจเรียนและสามารถ นำความรู้นี้นะคะไปต่อยอดหรือว่าไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน บ๊ายบาย